แปดกำหนดให้ A B C โดยเซตที่ A intersect B เป็นสับเซตของ B intersect C ถ้า N A เท่ากับ ยี่สิบห้า N C ยี่สิบสาม N B intersect C เท่ากับเจ็ด N intersect C เท่ากับ สิบ และ N A union B union C เท่ากับ สี่สิบเก้า N B เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ เป็นอย่างนี้เราก็วาดสามวง สามวง แล้วก็หนึ่ง สอง สามนะ A B C อย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยๆไล่ไป N A เราจะใส่ช่องไหนได้ก่อนนะ อันนี้เราก็ให้ช่องตรงกลางนี้ไม่มีเขาไม่บอกอะไรมาเราก็ให้เป็น x ต่อไปก็ B intersect C เป็นเจ็ด B intersect C เป็นเจ็ดก็คือ B intersect C เป็นเจ็ดเพราะนั้นนี่ x นี่ก็ต้องเจ็ดลบ x อ่ะต่อไปก็อะไร A intersect C เป็นสิบ A intersect C เป็นสิบก็เพราะนั้นนี่ก็สิบลบ x นะนี่ก็สิบลบ x ต่อไปก็บอกว่า A intersect B เนี่ยเป็นสับเซตของ B intersect C เพราะนั้นแสดงว่าช่องนี้ไม่มี ช่องนี้ก็เป็นศูนย์ไม่มีสมาชิกเลยก็คือเป็นศูนย์เพราะว่าเขาบอกว่า A A intersect B ก็คือเนี่ย A intersect B เป็นสับเซตของ B intersect C คือช่องนี้ เพราะนั้นไอ้ช่องนี้ก็ไม่มี ก็ไม่มีสมาชิกคือช่องนี้ ช่องนี้ไม่มีสมาชิก ก็บอกว่าอะไร N C เท่ากับยี่สิบสาม N C เท่ากับยี่สิบสามเพราะนั้นในช่องนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ย N C ก็คือช่องนี้เท่ากับยี่สิบสามเนี่ยช่องนี้ยี่สิบสามเพราะนั้นเราก็จับบวกกันหมดเนี่ยก็ให้ช่องนี้เป็น y เพราะนั้นก็ y ก็ต้องก็ y บวกด้วยสิบลบ x บวก x บวกกับเจ็ดลบ x บวกด้วยเจ็ดลบ x ก็ต้องเท่ากับยี่สิบสามอย่างเงี้ย y บวกกับสิบลบ x บวก x บวกเจ็ดลบ x เท่ากับยี่สิบสามลบ x บวก x หมดไปอ่ะอันนี้ก็เป็น y ก็อันนี้ก็ได้เท่ากับอะไรสิบก็เป็นสิบเจ็ดก็เป็นยี่สิบสามลบสิบเจ็ดเนี่ยสิบบวกเจ็ดก็เป็นสิบเจ็ดลบได้มาก็เป็นบวก อันนี้ก็ได้เป็นหกบวก x เพราะนั้นนี้ก็ได้เป็นหกบวก x นั้นช่องนี้ก็คือ y เท่ากับหกบวก x หรือว่า x บวกหกอย่างนี้ต่อไปก็บอกว่าอะไร บอกอะไรอีก N A เท่ากับยี่สิบห้า อ๋อ ต้องได้ช่องนี้ก่อนเนาะ N A เป็นยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นช่องนี้เป็นอะไรก็เอายี่สิบห้าเนี่ย ลบกับ x แล้วก็ลบด้วยสิบลบ x อย่างเงี้ยนะ เนี่ยยี่สิบช่องนี้จะเป็นอะไรก็ยี่สิบห้าลบ x ตรงนี้ แล้วก็ลบกับสิบลบ x ออกไป ก็เป็นยี่สิบห้าลบ x ลบสิบแล้วก็บวก x ลบ x บวก x หมดไปยี่สิบห้าลบสิบก็ได้เป็นสิบห้าเพราะนั้นช่องนี้คือสิบห้าก็ถามว่าอะไรล่ะ N B เท่ากับข้อใด เพราะนั้นก็บอกว่า A union B union C เท่ากับสี่สิบเก้าเพราะนั้นก็จับบวกกันหมดเลยเท่ากับสี่สิบเก้าก็ได้ช่องนี้ออกมา ก็ให้ช่องนี้เป็น y บวกกันเลยทุกช่อง ก็เป็นสิบห้าก็บวกกับ y ก็บวกกับสิบลบ x ก็บวก x ก็บวกกับเจ็ดลบ x ก็บวกกับ x บวกหกนะต้องได้เท่ากับสี่สิบเก้าอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ละสิบห้า สิบห้าบวก y บวกสิบลบ x บวก x บวกเจ็ดลบ x บวก x บวกหกเท่ากับสี่สิบเก้าจะได้เป็น y มาลบ x บวก x หมดไป ลบ x บวก x หมดไป นี่ก็เหลือเป็น y ก็บวกกับสิบห้าบวกสิบก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวก x กับอีกสิบสาม ยี่สิบห้าบวกอีกสิบสามก็เป็นสามสิบแปดอันนี้ก็เป็นสามสิบแปดเท่ากับสี่สิบเก้าเพราะนั้น y ก็เท่ากับสี่สิบเก้าลบสามสิบแปด เก้าลบแปดก็เหลือหนึ่ง สี่ลบสามก็เหลือหนึ่ง y ก็เท่ากับสิบเอ็ดเพราะนั้น y ได้ได้เท่ากับสิบเอ็ดมันก็ถามว่า N B เท่ากับเท่าใด N B ก็คือช่องนี้จับบวกกันหมดเนี่ยก็เป็นสิบเอ็ดบวก x บวกด้วยเจ็ดลบ x x ลบ x หมดไปก็เจ็ดบวกสิบเอ็ดก็ตอบสิบแปด